สวัสดีครับเพื่อนร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับดูไว้นะครับวันนี้ทางร้านเนี่ยนำพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่านะครับพิมพ์โพเก้าหลังเรียบนะครับเพื่อนลักษณะเด่นๆของพิมพ์นี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ นั่งขัดสมาธินะครับแล้วก็มีใบโพอยู่ด้านบนนะครับ9ใบก็เลยเป็นที่มาของพิมพ์นี้นั่นเองนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเพื่อนเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเพื่อนเรามาดูนะครับว่าลักษณะองค์พระเนี่ย มีข้อสังเกตยังไงกันบ้างนะครับลักษณะของพระเนี่ยจะมีความคมลึกนะครับคมลึกคมลึกหมายถึงว่านะครับบล็อกเนี่ยเขาจะแกะได้ค่อนข้างลึกนะครับเพื่อนให้เพื่อนดูนะไม่ว่าจะเป็นช่วงลำแขนนะครับ แขนฝั่งนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนเห็นไหมจะมีความคมลึกนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น แขนนะครับของพระพุทธเนี่ยจะแกะได้อ่อนช้อยนะครับบล็อกเขาค่อนข้างลึกนะครับเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับขององค์พระนะครับ แล้วก็ฝั่ง ขวามือนะครับนี่ฝั่งขวา หรือฝั่งซ้ายขององค์พระนะครับเพื่อนนี่เห็นไหม นะครับนี่แกะได้ค่อนข้างอ่อนช้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางเท้านะครับจะมีความคมลึกแล้วก็เอียงยาวขึ้นมานะครับเพื่อนๆนี่ แล้วผมจะเอียงให้เพื่อนดูนะความคม ลึกนะครับ นะครับแล้วก็ลักษณะใบโพธิ์นะครับด้านบนเนี่ย จะอวบอิ่มนะครับ อวบอิ่มตั้งนะครับเป็นสันเลยเห็นไหม นะครับแกะได้ค่อนข้างสวยสด งดงามมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับแล้วก็อ่อนช้อยนะครับมีมิตินะครับอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ลักษณะองค์พระนะครับเพื่อนฐานด้านล่างเนี่ย แกะได้ค่อนข้างมีมิติโค้งนะครับลึกนะครับอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้นะครับเพื่อนท่านเพื่อนสังเกตนะครับพระหลวงพ่อกวยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแกะพิมพ์นะครับก็จะค่อนข้างสวยสดงดงามนะครับถือว่าเป็น พุทธศิลป์ที่งดงามมากในยุคนั้นนะครับเพื่อน แล้วก็อยู่ในซุ้มครอบแก้วนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเพื่อนเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนด้านหลังเนี่ยเอียงให้เพื่อนดูก่อนเห็นไหม ลักษณะของใบโพธิ์ด้านข้างเห็นไหมจะมีผิวมีมิตินะครับ นี่นะ แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนจะเป็นหลังเรียบนะครับนี่เนื้อผงน้ำมันนะครับหลังเรียบนะครับแล้วก็คราบฝ้าพวกนี้ให้เพื่อนสังเกตนะครับ ว่าจะเป็นคราบฝ้าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับว่าถ้าพระเนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับคราบฝ้าพวกนี้ก็จะขึ้นฟูแบบเกาะนะครับเกาะติดไปเลยนะครับหรือไม่ก็บางองค์ถ้าผ่านการใช้หรือการจับมาเนี่ยก็จะเห็นผงน้ำมันคราบฝ้าก็จะขึ้นน้อยนะครับเพื่อน เห็นไหม คราบก็จะขึ้นน้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ยังใช้บล็อกหินมิดโกในการ ทำพิมพ์ขึ้นมานะครับก็วิธีสังเกตว่าพระเนี่ยไม่ใช่พระโรงงานก็คือด้านขอบข้างๆนะครับเพื่อนวิธีการกดพิมพ์ของหลวงพ่อกวยเนี่ยใช้บล็อกหินมิโกในยุคนั้นนะครับเพื่อนยุคปี 2520 นะประมาณหรือก่อน 20 เนี่ยที่หลวงพ่อกวยจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็วิวัฒนาการของ การทำพระเครื่องในยุคนั้นของหลวงพ่อกวยก็จะใช้วัสดุที่หาง่ายนะครับเพราะว่าวัดหลวงพ่อกวยเนี่ยก็จะห่างไกลจาก เมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆการทำพระก็จะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในยุคนั้นในการทำนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมก็วิธีการเล่นพระหลวงพ่อกวยเนี่ย ก็ต้องศึกษาพิมพ์ศึกษารุ่นแล้วก็วิธีการสร้างนะครับเพื่อนๆจะทำให้เพื่อนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างพบเจอน้อยมากๆนะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจรุ่นนี้นะครับก็ติดต่อทางร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีได้นะครับมีอยู่องค์เดียวนะครับเพื่อน นี่นะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับผมสวัสดีครับ